สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ BMW S1000RR นะครับโอ้โห คันนี้เลยมาใหม่นะครับ มาใหม่เลยนะครับ บอกเลยว่ามาใหม่เลยคันนี้ สดสดซิงซิงนะครับ โอ้โห สวยใสๆเลยนะครับ ราคาเล้าๆเลยนะฮะ พามาชมรอบๆก่อนนะครับ นี่เลย BMW S1000RR นะฮะ ตัวนี้เป็นสียอดฮิตนะครับ สียอดฮิตที่สุดในของ BM เลยนะฮะ คันนี้มาพร้อมของแต่งนะครับ เป็นท่อ AR นะครับ ท่อ AR แท้นะฮะ ท่อ AR แท้ Y ไปแท้นะครับ แล้วก็มี Spoon ตั้งรถนะครับ กันล้ม Motovision นะครับ ชิวหน้า MRA อุดกระจก RNG นะครับ กาดออยกาดหม้อน้ำเป็นของ RNG นะครับ โอ้โห รถสวยเลยนะครับ ยางนะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับ วิ่งยังไม่ถึง100โลเลยนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ดูนะ ยางยังไม่ถึง100โลเลยนะครับ ยางใหม่กิ๊บเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะเซ็นเซอร์ยางตรงกลางยังไม่หายเลยเนี่ย ยังไม่ถึง100โลเลยนะครับ นี่ แล้วก็ไฟท้ายหลังแต่งนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ 8,000 กิโลเท่านั้นนะครับโอ้โหรถ บอกว่าสดมากๆเลยนะครับ สดมากๆเลยครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สวยใสไร้ตำหนิเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยใสไร้ตำหนิเลยนะครับ ใครสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะครับ รีบๆนะครับ เพราะว่าราคานี้ผมบอกเลยว่าถูกที่สุดเลยนะครับ ราคานี้ถูกที่สุดเลยนะครับ ได้ท่อแท้นะครับ ท่อ AR แท้ ชิวหน้า MRA นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ 063-195-3522 นะครับ เงินสดลดได้นะครับผม